เอาละอันนี้ก็จะเป็นสปอยอัปเดตครั้งหน้านะครับ ก็ จะเป็นอัปเดตช่วงอะไรนี่แหละมา โดยที่เนื้อความมันจะมีดังนี้ฮะ ก็คือ ดูซิ ผมลองดูอ่านแล้วเป็นอัปเดตใหม่ที่จะมาในอนาคตนะ ซึ่ง บางอัปเดตนั้นก็จะออกปีหน้า แต่น่าจะเป็นช่วงมกราถึงกุมภาพันธ์นะ อันดับแรก Refresh Christmas ในอนาคต Christmas Event นั้นจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับผู้เล่นผู้รอดชีวิต และการเปลี่ยนฟีเจอร์บางอย่างละ หวังว่าพวกคุณจะอะไรสักอย่างนี่แหละ แน่นอนตัวใหม่ พลังทีม power ใหม่ แล้วก็ skin ใหม่ skin Juggernaut อะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอา พวกเราหวังว่าคุณจะ enjoy Reddit และ Discord Member Concept พวกเราจะไม่ทิ้งเขาแน่ๆก็คือจะเป็นคอนเซปต์ของ Discord และ Reddit Member นั่นแหละ
ถ้าจะสรุปให้ฟังก็คือผู้เล่นเก่านั้นจะคุ้นเคยอย่างดี ส่วนผู้เล่นใหม่นั้น ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจจะทำให้ผู้เล่นเก่านั้นเล่น ยากและทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ทัดเทียมกับผู้เล่นเก่า และก็จะมีการเพิ่ม unit ใหม่ skin ใหม่ พลังทีมใหม่ และเขาก็จะไม่ทิ้งพวกที่ไม่มี skin อะไร พวกไม่มีพลังทีมนะครับ ซึ่งเราอาจได้เห็น การออกแบบ skin สวยๆของ Reddit เตอร์กับพวก Discord Member นะครับ ซึ่ง skin ไหนๆสวยๆเท่ๆเราจะไม่เสียดายอีกต่อไปแล้ว โอเค ก็จะมีประมาณนี้
โหมดใหม่ Metro โหมดนี้สามารถ test พลังทีมของคุณได้ นี่เป็นโหมดใหม่ใน ฟีเจอร์ Difficulty หรือระดับความยาก Get เหมือนว่าจะ เกี่ยวกับการที่หาความท้าทายเพิ่มขึ้นมี Rating System ด้วย ก็อะไรสักอย่างนี้แหละ มีของรางวัลให้คุณด้วย
สรุปก็คือโหมดใหม่นี้จะทำให้คุณสามารถทดสอบความเก่งของคุณและทีมของคุณได้ โดยที่พอเล่นไปแล้วมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของรางวัลนั้นก็จะเก็บไว้เป็นความลับ ซึ่งจะไม่เปิดเผย และเมื่อเล่นจบเกมจะมีระบบ วัดคะแนนให้เราด้วย หรือเป็นพวกเรตติ้ง A บวก C บวกอะไรแบบนี้นะครับ
Supply Run เมนู ก็ในอัปเดตหน้า พวกเราไม่ต้องไปกดเลือก map เลือก map แล้วก็ฟาร์มตามเส้นนั้นเส้นนี้คือมันจะมี ปุ่มขึ้นมาให้เรา กดแล้วก็ไปเข้าฟาร์มเลย
สรุปก็คือระบบ Supply เมนูลัดสำหรับ Supply Run ในนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปเลือก location แล้วก็ฟาร์มในสิ่งที่เราต้องการ เราสามารถ กดจากตรงที่เป็นรูปไดอารี่ของเราได้ ไม่ใช่ไดอารี่เป็น บอร์ดปักอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็จะเป็นสำหรับภารกิจอะไรพวกนี้ ซึ่งสามารถใช้เมนูลัดตรงนั้นเพื่อไปฟาร์มไอเทมที่เราต้องการได้ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากขึ้น
แล้วก็ มาแล้วครับ ด่านใหม่ ใช่ mission new mission ก็เท่าที่ผมดูนะ map อะ จาก142อะมันจะเพิ่มขึ้นไปเกือบ200กว่าๆหรือมากกว่านั้น
ซึ่งก็จะให้พูดก็คือทำให้ เกมเรานั้นมีด่านเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ตัวเกมเราจาก142นั้นอาจจะพุ่งไปถึง200กว่าๆหรือถ้า dev แม่งขยันเกินอาจจะมาเพิ่ม200ด่านก็ได้ใครจะไปรู้ ซึ่งอัปเดตนี้ จะมาหลังเพื่อนอาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้เพราะว่าการวาดภาพออกแบบเขียนโค้ดและไหนก็จะปรับสมดุลด่านต่างๆที่เคยมีมาอีก ก็จะมีประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะครับ นี่ Metro Infected Metro อันนี้น่าจะเป็น harbor ครับ ท่าเรือ อันนี้รูปแบบด่าน ประมาณนี้ ก็จะเป็นทีมของมารินแน่ๆตรงนี้ ใครที่ชอบสร้างเรื่องราวนี่คือ ด่านนี้เหมาะกับมารินสุดๆต่อมาอันนี้น่าจะเป็นเขตเมืองหนาว ตัดกับอุ่นนิดหน่อยนะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่ก็โอเค จะแถวแถวชายแดนติดกับแคนาดานะผมว่า อันสุดท้ายอันนี้ก็จะน่าจะเป็น ฟาร์มขนาดใหญ่ที่เขาสูบน้ำ ถ้าคุณได้ดูคลิปการเล่น Dying Light คุณก็น่าจะเห็นอันนี้มาผ่านๆตาอยู่นะDying Light 2นะ ก็ ดู reaction ของ <laughs> ไอ้ เพื่อนผมดีกว่านะ นี่ reaction เพื่อนผมถ้าแปลผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่ง ผมก็จะมา แปะภาพท้ายคลิปให้อีกทีนะครับสำหรับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ